มาจ้ามาจ้า
รู้แล้วว่า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อะไรนะครับเนี่ย
ไม่เช็คอะไรด้วยว่าออกของอะไร
อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะเป็นอะไร
เมื่อปวดท้องปวดท้องเสีย
พี่เป็นไปเป็น
A hundred peaks, shining all within the script.
เดี๋ยวถามรู้ว่าไป
รวมตัว
เอ้ยลืม up skill หนึ่งว่ะ
เอาจิบหายแล้วเวทแล้ว
มามาอืมตัวกลางสองคน
เอาจิบหายแล้ว
ดูซิว่ามันจะเอาฉันได้ไหมสองคนนี้
เที่ยวไปเลย skill สองมันแคบลงมั้ง
น่าจะใช่
On nights when the moonlight turns dim with a thousand lanterns, we raise the curtain to perform tales of worldly union.
แอบไว้
ใครพูดเสีย
เสียมากันก้ามากันก้า
<laughs> ขนาดมาตัวละครยังพูดเสียเลยเหรอ
You haven't seen how lively you could be in front of the stage.
เฮ้ยใครก็ได้ปรับกัน
Was as bright as the
บัฟ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แดง
Were cast down.
เริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลย
I am willing to be a wanderer in this world, seizing joy and time, leaving no regrets for the coming years.
เล่นได้นะพี่ เลย เล่นนี้
Five, oh!
เฮ้ยเล่นลิกเตอร์โรมนี้ไม่ค่อยเห็นนานละ
A first
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ พิมพ์ดิ
จอมืดนี่คือมันเป็น skill มันเหรอ
ฮะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
น่าจะมืดจากโทรศัพท์หรือเปล่า เครื่องร้อนหรือเปล่า
have appeared. แกทำอะไรเนี่ย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไปเจมด้วย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ปิกไปแล้ว
The candlelight dims. Shadows
คนพี่แล้ว
ชิบหายแล้วช่วยด้วย
You have been
ไม่ไม่มีใครต่อเลยเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
ป่าตายเนี่ย
สวย
ว่าแต่ดูอยู่
An enemy has been defeated.
เอลซูระวังนะ อุ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็งอุ้ยโดนตายเถอะ
The melody of the past still lingers.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Splendid scenes remain unchanged.
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็คิวเยอะกว่ามันนิดนึง
Rock.
อย่าให้มันกันกล้าตายก็พอ
A hundred people
มังกะมังกะในตัวใจกลางทีม
all within.
Slayer has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Preserve form and meaning.
อืมทำไมโทรมาอ่ะอาวีอยู่
อืมช้าเลย แล้วทำไมต้องโทรกันตอนนี้ด้วยเนี่ย
ถูกโจมตี
พิมพ์ก็ไม่ได้อีก
Fame and fortune turn to empty.
ต้องให้มันเห็นอยู่ว่า
The cycle of rise and fall is a
An ally has been
พี่นิก
ไปเลยถอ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 ยพี่ต้อง
defeated.
พี่ลิงมัน
An ally has been defeated.
ไหวไปแล้วตาย
How light
ได้อยู่ได้อยู่
be in front of the stage. The candlelight was as bright as the sun.
พี่เบมถ้าผมจะเอาเป็น
ป้อมเลน Dark ของเรา
ได้เฮ้ยข้างล่างยังไว้ไหวแล้ว พูดด้วยดีว่าจะให้ช่วย
ช่วยผมด้วย
แน่
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
พี่ข้ามันได้นะได้หมดได้หมด
ให้หมดอยู่แล้วถ้ามีมาจ้า
Enemy has been defeated.
เฮ้ยอะไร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 ตายเหรออยากตายเหรออยากตายเหรอ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยหายไป ตัว
Double kill.
อยู่ที่ว่าดอกดอกสุดท้ายมันอยู่ที่ใคร
เอามาก่อน
มันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเกมนี้
Your team has destroyed a tower.
ไปด้วยกันหน่อยสิ
จะไม่เกิดมา
Five, ho!
ก็อย่างน้อยก็
จะเลือดเราน้อยกว่าไง
มันไงมันมาแล้วคุณพี่เออไหวก็
ปะช่วยไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
On nights when the moon,
An ally has been defeated.
ขอบคุณนะ
we raise the curtain.
เอาเอาไปก่อน
An ally has been defeated.
ตายหมดอ่ะน้อง
An enemy has been defeated.
ให้เลือกตอนนี้เอ้ยจริงไหม
ตายหมดจริงน้องตายคนแรกเลยเมื่อกี้
Double kill.
Nice assist.
To know what happens next,
พี่หนิงนี่ต้อง
please listen to the continuation in the next
น่าจะกำลังลงมา
ลอยลำ
เนี่ยเนี่ยอยู่บูอยู่บูอยู่บู
คุณป่ะไปป่ะ
ไม่ไหวพี่ต้องแต่ผมติดอยู่สวนได้นะสวนได้สวนได้สวนได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เข้าป้อมเข้าป้อมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ทำไมมันง่ายอีกแล้วอ่ะอยากได้แบบตึง
Your team has destroyed a tower.
Old land.
An ally has been defeated.
ๆ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
Candlelight
เอามึงไม่ไหนจะเข้าหรอไอ้เหี้ย
พี่นี่
Your team has destroyed a tower.
ตายเลย
Shut down.
โอ้โหโดนล็อกโดนล็อกว่ะ
มาแล้วมาแล้วว้ายตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะแกที่คู่ขันแกแกที่พุ่มอ่ะ
ให้มันคนยอมแพ้วะ
An enemy has been defeated.
คนเราอะ มันต้องถึงชะตากรรมต้องยอมรับ
An ally has been defeated.
สวยสวยพี่โรยิงไป
An enemy has been defeated.
The melody of the past
An enemy has been defeated.
Yet the splendid scenes remain unchanged.
กูไม่กลับหน้าบ้านอะ
While
นี่
the long
Double kill.
เอ้าตายกับคลิป
An ally has been
อายจัง
ไม่ใช่เพิ่งพูดไปว่า
defeated.
ไม่กลับนะบ้านเนี่ยเอลสู้
Triple kill!
อืมตายพ้น
In the plays
เอลสุ
อ๋อ
performed between things,
โดนเอลสูเหรอนึกว่าโดนกับคลิปเนี่ยเอลสูซุ่มอยู่ตรงนี้อยู่ตรงบัฟบัฟฟ้าเมื่อกี้นี้
truth and falsehood are easy to discern. Yet the obsessions in people's houses are hard.
นัดเจอสอง หนึ่งสามแล้วผมจะเล่นดีๆแล้วทุกคน
Obsessed with shadow puppetry.
ก็ปกป้องกูหน่อยดิ
Obsessed with shadow puppetry.
หึวับหนีไปโด
ก็รู้ว่ากู late game ก็ปกป้องกูหน่อยสิวะ
แพ้
ปกป้องไม่ได้ครับโดนดักลง
ไปเล่น offlane นะอยากเดินเกม
เดี๋ยวเยอะ
เฮ้ยมันมันมันซุ่มอยู่มันซุ่มอยู่น้องชาย
Leather skin. This three-foot-long stage is adorned
ไอ้เหี้ยกูกดลาวิว
เอาไงพี่เบลเอาไง
with shadow puppetry.
สวยพี่
มาไอ้เจ้า สูเจ้าสู
Human among
เตรียมสู้อยู่แล้วกับตัวเนี้ย
An enemy has been defeated.
เอาเถอะมาก็มาเถอะ เฮ้ยลาดใครลัด
Double kill!
โหดเกิน
มีระเบิดก็ไม่เบิกจะได้กดตาสองให้ทันเมื่อกี้
Shut down!
เราได้กู ดาวไง
Your team has destroyed a tower.
กูดาวมาลง
โอ้โหลูกนี้พุ่งเข้าไปอติเลย
มีเลือดปะ
นิดหน่อย
ไม่ถึงไม่ถึงไอ้เนี้ยเลือดเลือดรุ่นเลือดอ่ะ
<laughs> ไม่มี
Life.
Your team has destroyed a tower.
คือจิมหายแล้วตาย
ขอโทษด้วย
เดี๋ยวบังให้บังด้วย
บ้านก่อนนะ
Dragon and Slayer have
บางใคร
บังใคร
evolved.
บางใครนี่คือ
เดินมาก่อนเนี่ย
You have been defeated.
เดินมาหลังกูเลยเนี่ย
อิจิโกะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กูกำลังบังใครอยู่
เฮ้ยสวยได้ปะสวยได้ปะอารีมาตัวเดียวไม่ไม่ตัวเดียวแล้วถอยดีกว่า นี่มันยังตามอยู่พี่โซสุดได้ไหมพี่โซสุดได้
An
เออ
ไหม
ally has been defeated.
ไม่ได้กลับไปเลย
มาตึงๆมาตึงๆอืมได้หนู
Away.
เวเลสหนู
อาเลนไปแล้วอาเลนไปแล้ว
ยิงยิง
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
An enemy has been defeated.
The melody of the
An enemy has been defeated.
will live.
คุณเป็นเด็กนู้นเป็นเด็กข้างบนนู้น
Double kill.
Scenes remain unchanged, while old friends are no longer around.
เฮ้ยใครทำไม
The shifting shadows win applause from all.
เป็นไรอะความรักเหรอ
Flee!
เป็นไรที่
Destroy the
กิโลกิโล
โล
ฮิโรเทต
อะไร
อะไร
มาได้เวลาสุ่มได้เวลาสุ่ม
สุ่มกาชาปอง
Your team has destroyed a tower.
แตกไหนแตกไหนแตกล่างนะ
Thousand years like
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
อ่ามาแบบนี้ก็
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Ultimate.
Millennia.
โอ้ยเอฟเฟกต์แม่งแหลกชิบหาย
Enemy ultimate.
พี่พี่เอลสู้เอลสู้
Shut down. Ultimate.
แม่งเลยเจ็บชิบไป
Double kill.
ดีมาก
ไม่อยากจะเชื่อ
อยากจะเชื่อกู assist สิบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอเดี๋ยว เอ็ม วี พี ว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอายาไหม
มันก็ไม่ได้เกิดด้วย
น่ารักว่ะ เอาเยอะไหม
อืม
ไม่มีคนอยากตุยว่ะ
ปล่อยดอยเหรอ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อืม จะ
ลองคนตีบ้างเลยนะ
อืม
ผมไปกินอยู่ด้านหลัง
ผมไม่ได้ตีนะคะเมื่อกี้ผมเกือบตายครับ
อืม จริงครับ
รอดูดีกว่าว่าใครได้ เอ็ม วี พี
In my spare time, I gather inspiration.
เฮ้ยทำลายป้อมมากสุดเฉย เอาไอเดลอ่ะ
Please, take a look.
จะบอกได้ลิกเตอร์โหดอยู่แล้ว
รอบนี้คือช่างพอเด็ก
อะไร
มาอาซิเจอร์อะ
จะได้เหรียญนะ
ไม่ดูไม่ได้